ในห้วงลึกของจักรวาล มีสถานที่หนึ่งที่แม้แต่แสงก็ไม่กล้าส่องไปถึง Tartarus โลกใต้พิภพที่ลึกยิ่งกว่านรก Tartarus ไม่ใช่แค่นรก แต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม เป็นพลังแห่งความมืด คู่ขนานกับกายา แม่แห่งโลก และนิกซ์ เทพีแห่งราตรี เมื่อสงครามระหว่างเทพโอลิมปัสกับไททันจบลง เทพซูสไม่ฆ่า แต่ขังพวกเขาไว้ใน Tartarus คุกที่ไม่มีใครหนีออกมาได้ ซิซิฟัสต้องกลิ้งหินขึ้นเขาไม่มีวันจบ ทันทาลัสยืนอยู่ใต้ต้นไม้ผลต้องห้ามที่เอื้อมไม่ถึง Tartarus คือดินแดนของกรรมที่ไม่มีวันหลุดพ้น ที่แห่งนี้ยังให้กำเนิดไทฟอน อสูรพันหัว และเอคิดนา แม่ของสัตว์ประหลาดทั้งปวง ที่แม้แต่เทพยังต้องหวั่นเกรง ถ้าจินตนาการโลกเป็นตึก ข้างบนคือโลกมนุษย์ ถัดลงมาคือแดนเฮดีส และลึกที่สุดคือ Tartarus ที่ที่แม้แต่ความตายยังกลัวจะตกลงไป Tartarus ที่ที่เทพยังกลัว สัตว์ประหลาดกำเนิดขึ้น และบาปไม่มีวันหลุดพ้น ยังมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอีกหรือไม่ คุณกล้าดิ่งลงไปหรือไม่